ตอนแรกผมกะว่าประมาณ 7-8 เดือน ในหมู่บ้านมันก็มีหลายหลังที่ประกาศขายนะครับ ถ้าเราไปติดป้ายไว้ข้างนอกอะไรพวกนี้ผมคิดว่าโอกาสมันจะยากนะ มีน้องการเขาเคยไปติดต่อที่ทำงาน แล้วก็ได้คุยกัน ก็เลยคิดว่าช่องทางนี้น่าจะสะดวกดีครับ ผมยะครับได้ทำการขายบ้านให้กับ Bangkok Asset โดยมีน้องการเป็นคนติดต่อดำเนินการให้กับบริษัทครับ มันเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจด้วยครับ เพราะหลังจากไอ้โควิด-19 มาเนี่ย คนที่ มีรายได้ก็จะหายไปนะฮะ แล้วก็เราก็มีที่อยู่บ้านแม่ แล้วก็มีบ้านอีกหลังนึงแถวบางใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะเคลียร์ค่าใช้จ่ายให้มันหมดไปครับ มีน้องการเขาเคยไปติดต่อที่ทำงาน แล้วก็ได้คุยกัน ก็เลยคิดว่าช่องทางนี้น่าจะสะดวกดี เพราะว่าถ้าเราติดป้ายในหมู่บ้านมันก็ไม่มีใครเห็นนอกจากคนในหมู่บ้าน ประมาณ 4 เดือนครับ ก็คิดว่าเร็วนะฮะ ก็ดีใจครับว่ามันเร็วเกินคาด ตอนแรกผมกะว่าประมาณ 7-8 เดือน ในหมู่บ้านมันก็มีหลายหลังที่ประกาศขายนะครับ ถ้าเราไปติดป้ายไว้ข้างนอกอะไรพวกนี้ผมคิดว่าโอกาสมันจะยากนะ ผมคิดว่าถ้าใครต้องการที่จะขายบ้านให้ติดต่อ Bangkok Asset นะฮะ เพราะว่าดำเนินการได้รวดเร็ว หลังจากที่รีโนเวทใช้เวลาไม่ถึงเดือนก็ขายได้แล้วครับ
รับชมผลงานของเราแล้ว อย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ